สนับสนุนโดย ยาร่า ต้นกำเนิดเรือใบไวกิ้ง ยาสีฟันแปรงสีฟันฟาร์ม บายฟาร์มชาแนล
เมื่อแรกเริ่มจัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริเขาหินซ้อนจังหวัดฉะเชิงเทรา มีผู้กราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าการลงทุนพัฒนาในพื้นที่นี้อาจไม่คุ้มทุนเพราะดินเสื่อมโทรมจนเพาะปลูกอะไรแทบไม่ได้ผล แต่พระองค์ได้พระราชทานข้อคิดว่า ถ้าหากบอกว่าที่นี่ดินไม่ดีไม่ช่วยไม่ทำ ลงท้ายประเทศไทยทั้งประเทศจะกลายเป็นทะเลทรายหมด ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งแรกของประเทศจึงเกิดขึ้นที่นี่ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ด้วยทรงมุ่งหวังให้เกิดการฟื้นฟูผืนดินที่เสื่อมโทรมให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ ตลอดจนเป็นแหล่งศึกษาหาความรู้ของเกษตรกรโดยทั่วไป ปัญหาของเขาหินซ้อนยามนั้นคือผืนดินแห้งแล้งฝนตกเป็นช่วงเวลาสั้นๆดินไม่อุ้มน้ำและไม่มีแหล่งน้ำ จึงมีพระราชดำริให้จัดหาแหล่งน้ำเป็นอย่างแรกและจากนั้นจึงฟื้นฟูดินด้วยปุ๋ยคอกปุ๋ยพืชสด ใช้หญ้าแฝกช่วยยึดหน้าดินไม่ให้พังทลาย และเก็บกักความชื้นเอาไว้ ทำให้ดินที่เคยแห้งแข็งเป็นดินดานก็ค่อยๆหมดไป ในเวลาเดียวกันได้ศึกษาทดลองหาวิธีทำการเกษตรผสมผสานที่เหมาะสมกับพื้นที่ไปพร้อมๆกัน ผลจากการวิจัยค้นคว้าทดลองของศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำรินานต่อเนื่องกว่า สามสิบ ปี ขยายผลสู่ชาวบ้านที่อาศัยอยู่รอบๆศูนย์ศึกษา จนทุกวันนี้พวกเขามีพืชผลหมุนเวียนให้ผลผลิต และสร้างรายได้เลี้ยงชีพอย่างพอเพียงตลอดทั้งปี
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นสามารถที่จะพลิกฟื้นผืนดินนะคะกลับมาปลูกพืชผลทางด้านการเกษตรได้อย่างอุดมสมบูรณ์ค่ะนอกเหนือจากปลูกแล้วค่ะน้องแต่
ค่ะ
เรื่องการแปรรูปก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะถ้าพูดถึงน้ำตาลมะพร้าวโอ้โหแหมอันนี้ก็ต้องยกให้นะคะที่อัมพวาก็เลยค่ะเพราะว่าเขามีแหล่งปลูกมะพร้าวเยอะมากแล้วก็ชาวบ้านที่นี่ก็มีอาชีพนะคะในการทำน้ำตาลมะพร้าวกันเยอะมากค่ะแต่ว่าปัจจุบันการทำน้ำตาลมะพร้าวแบบโบราณโบราณหาดูได้ยากเกษตรมีดีวันนี้เราขออาสาพาไปที่โครงการชัยพัฒนานุรักษ์อัมพวาเนี่ยนะคะที่นี่นะคะเขามีการทำน้ำตาลมะพร้าวนะคะให้ประชาชนที่สนใจได้ชมกันด้วยค่ะ
ใช่ค่ะส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามได้ในเกษตรมีดีค่ะ
ค่ะ เกษตรมีดีวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูกลุ่มอาชีพทำน้ำตาลมะพร้าวแบบโบราณภูมิปัญญาดั้งเดิมของชาวอัมพวาในปัจจุบันนั้นหาดูค่อนข้างได้ยากแล้วล่ะค่ะจะเหลือก็แค่บางกลุ่มเท่านั้นเนื่องจากการทำน้ำตาลมะพร้าวแบบโบราณให้ได้คุณภาพดีถือเป็นเรื่องยาก โครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์จังหวัดสมุทรสงครามจึงเป็นกำลังสำคัญในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาและวิถีชีวิตของคนในชุมชนแห่งนี้ค่ะ
โครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์นะคะ เป็นหนึ่งในโครงการของมูลนิธิชัยพัฒนานะคะ ได้รับมอบถวายที่ดินจากคุณป้าประยงนาคาวลังจำนวน ยี่สิบเอ็ด ไร่ สิบสอง ตารางวานะคะ พร้อมกับได้รับแนวทางการดำเนินงานหลักๆนะคะ หนึ่งก็คืองานด้านการอนุรักษ์วิถีชีวิต รวมถึงศิลปวัฒนธรรมต่างๆของชาวอัมพวา อันที่สองก็คือการเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวต่างๆภายในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ อันที่สามก็คือการสร้างมูลค่าเพิ่มจากตัวผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็สร้างให้มันเกิดมูลค่าเพิ่ม แล้วก็สร้างตลาดให้กับคนในพื้นที่ค่ะ
สวนสาธิตการเคี่ยวน้ำตาลเป็นโครงการเพื่อการอนุรักษ์การทำน้ำตาลแบบโบราณที่มีจุดเด่นในเรื่องของน้ำตาลแท้ไม่ผสมน้ำตาลทรายแบะแซและวัตถุกันเสียใดๆทั้งสิ้นจะเป็นน้ำตาลที่ได้จากธรรมชาติแท้ๆหรือจะเรียกว่าน้ำตาลเพื่อสุขภาพก็ว่าได้ค่ะโดยน้ำตาลที่นำมาเคี่ยวจะต้องมีการตรวจสอบคุณภาพให้ได้ตามมาตรฐานที่กำหนดและมีการเก็บน้ำตาลเพียงแค่วันละสองครั้งเท่านั้นจึงจะได้น้ำตาลที่มีคุณภาพแท้ๆส่วนขั้นตอนการเคี่ยวน้ำตาลแบบโบราณนี้จะเป็นอย่างไรเราไปชมด้วยกันดีกว่าค่ะ
เมื่อได้น้ำตาลมาแล้วเราก็มากรองเอาไม้พยอมออกแล้วก็ลงเคี่ยวในตัวกระทะเขาเรียกกระทะใบบัวระยะเวลาการเคี่ยวประมาณสองชั่วโมงเมื่อเคี่ยวได้ที่แล้วเราก็จะยกลงมาใช้เหล็กกระทุ้งเนี่ยตีอากาศเข้าไปเพราะตัวน้ำตาลเนี่ยเมื่อเคี่ยวได้ที่ถ้าเรายกลงมาระวางไว้เฉยๆเขาจะเป็นลูกของไซรัปหรือน้ำเชื่อมเขาจะไม่เซ็ตตัวเราก็จะใช้เหล็กกระทุ้งเนี่ยตีอากาศเข้าไปให้ไปทำปฏิกิริยากับตัวน้ำตาลน้ำตาลก็จะเซ็ตตัวแข็งตัวขึ้นแล้วสีน้ำตาลก็จะจางและใสขึ้นเมื่อน้ำตาลเซ็ตตัวได้ที่เราก็จะยกขึ้นมาขายย่างตัวนี้ แล้วก็มาหยอดลงในกระทง
โรงเคี่ยวน้ำตาลแห่งนี้วันหนึ่งจะเคี่ยวน้ำตาลได้วันละสามสิบกิโลกรัมสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้โครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ ยังมีส่วนแสดงนิทรรศการการเรียนรู้กิจกรรมต่างๆที่แสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของคนในชุมชนที่หมุนเวียนกันไป เช่นการจักสานจากใบมะพร้าว การทำหมวกไหหนำโล้ย โดยปราชญ์ชาวบ้านในทุกวันเสาร์และอาทิตย์ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆ ถ้าหากคุณผู้ชมมีเวลาว่าง อย่าลืมแวะเวียนมาเยี่ยมชมกันได้นะคะ ที่โครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ ขอบอกเลยค่ะว่า คุณผู้ชมมาที่นี่จะหลงเสน่ห์ในวิถีชีวิตของคนในชุมชนแบบเต็มอิ่ม และประทับใจแบบไม่รู้ลืมอย่างแน่นอนค่ะ แหมวิถีชีวิตนะคะของคนอัมพวานี่มีเสน่ห์นะคะชวนหลงไหลเหลือเกินค่ะอัมพวาใกล้นิดเดียวนะคะและที่โครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์นะคะก็เปิดต้อนรับคุณผู้ชมเช่นกันค่ะวันนี้นะคะใครที่ชมรายการเราไม่ทันแล้วอยากจะไปชมย้อนหลังนะคะเข้าไปใน
ค่ะ
YouTube ค่ะแล้วพิมพ์คำว่าคนไทยหัวใจเกษตรแค่นี้ก็ดูย้อนหลังได้ตลอดเวลาแล้วล่ะค่ะ
ค่ะเราทั้งสองคนนะคะพร้อมกับทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พันธุ์ข้าวปัจจุบันนี้จะว่าไปแล้วของเราก็ถือว่าเราก็เป็นเลิศนะฮะในในเรื่องของคุณภาพ เพราะว่าสังเกตได้จากผู้บริโภคทั่วโลกเนี่ยเขาชอบข้าวข้าวไทยนะครับ เพราะนั้นในการวิจัยของเราเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะดำรงซึ่งคุณภาพเหล่านั้นได้เนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ เราสามารถที่จะรักษาความเป็นหนึ่งของข้าวได้ เพราะนั้นทิศทางงานวิจัยของเราเนี่ยเราก็ต้องดูเรื่องของการตลาดเป็นหลักนะครับ